รังเกียจฉันไหม ถ้าฉันมีสิ่งที่ต้องการจะถามเธอ เป็นคำถามที่ยังข้องใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันพูดไม่คิด รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกก้าวร้าวและหยาบคาย รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกเอาแต่ใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันสนใจแต่ตัวเอง ไม่เคยที่จะแคร์ใคร ฉันเองอาจจะดูแย่ดูไม่ดีเธอเองก็คงจะไม่ชื่นชอบ ฉันอาจจะดูเป็นคนที่ไร้เหตุผลในสายตาของเธอ but I'm the only one ที่นึกและคิดถึงเธออยู่ทุกคืน Every night even I am not looking good in your eye แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกพูดไม่คิด รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกก้าวร้าวและหยาบคาย รังเกียจฉันไหม ที่ฉันสนใจแต่ตัวเอง ไม่เคยที่จะแคร์ใคร Alright เอยอย่าเพิ่งรังเกียจกันได้ไหม ถ้าคืนนี้ฉันมีเรื่องจะสารภาพ เรื่องที่ฉันเคยงี่เง่ากับเธอเคยพูดไม่ดีกับเธอ ที่ฉันเคยทำร้ายจิตใจเธอ รังเกียจฉันไหม ถ้าฉันเป็นพวกพูดไม่คิด รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกก้าวร้าวและหยาบคาย รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกเอาแต่ใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันสนใจแต่ตัวเอง ไม่เคยที่จะแคร์ใคร รังเกียจฉันไหม กับสิ่งที่ฉันพูดออกไป เอรังเกียจใช่ไหมที่ฉันไม่รับฟังเหตุผลใดๆเลย คือมันก็สมควรอยู่หรอกที่เธอจะรังเกียจฉัน ไม่ต้องมาสนใจว่าฉันจะรู้สึกยังไง เพราะว่าตอนนี้ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน ไม่อยากจะพูดรู้สึกแย่ไปทั้งตัวรู้สึกแย่ยังไงก็ไม่รู้ I'm so bad and you don't want to care me. I'm so bad in your eyes. รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกพูดไม่คิด รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกก้าวร้าวและหยาบคาย รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกเอาแต่ใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันสนใจแต่ตัวเอง ไม่เคยที่จะแคร์ใคร รังเกียจฉันไหม กับสิ่งที่ฉันพูดออกไป ไม่อยากจะพูดรู้สึกแย่ไปทั้งตัวรู้สึกแย่ยังไงก็ไม่รู้ I'm so bad and you don't want to care me. I'm so bad in your eyes. รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกพูดไม่คิด รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกก้าวร้าวและหยาบคาย รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกเอาแต่ใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันสนใจแต่ตัวเอง ไม่เคยที่จะแคร์ใคร รังเกียจฉันไหม ถ้าฉันมีสิ่งที่ต้องการจะถามเธอ เป็นคำถามที่ยังข้องใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันพูดไม่คิด รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกก้าวร้าวและหยาบคาย รังเกียจฉันไหม ที่ฉันเป็นพวกเอาแต่ใจ รังเกียจฉันไหม ที่ฉันสนใจแต่ตัวเอง ไม่เคยที่จะแคร์ใคร พวกกูคือกวนสาวสาวฟอร์มาลีนทุกคนที่อยู่ในบาร์อาโคจรย่านสุขุมวิทชูมือ put your hands up มารวมกันกินเหล้าให้เมากันให้เต็มที่พวกเฮนจิโกสุดในย่านสุขุมวิทแล้วนะคะอีดอก พวกพี่เนี่ย22มหาวิทยาลัยไม่เคยเรียนแต่ขโมยเงินแม่เข้าบาร์ซื้อเหล้าแดกกันเป็นประจำแดกเหล้าก็อย่างเดียวไม่พอพวกพี่เนี่ยกินเสร็จจุดไฟเผาโรงเรียนและขับรถแว้นรอบเมืองเกษตรบางเขนจุฬาพารากอนพวกพี่เนี่ยตัวเที่ยวกลางคืนถึงโดนเชิญผู้ปกครองไปก็ไม่ได้สนเพราะพวกพี่จุดไฟเผาหน้าเผาตูด เผาหยีเผาลูกตาย่ามึงแล้วเอาไปปิ้งกินกันเป็นก้อนมัชเมลโล่ในโอริโอบิดออกครึ่งแล้วจุ่มนมกินแล้วก็เทนมละเลงหน้ายายบึงแล้วก็ถีบโต๊ะทิ้งพังพินาศชิบหายไปวอดกันไปหมดเจ้าของคอนโดเดินเข้ามาในบาร์แล้วบอกว่าไอ้พวกเด็กนรก5 ทุ่มแล้วกูจะนอนให้มีมารยาทแบบอารยชนสักนิด แต่พวกกูก็ไม่ได้สนตอบกลับไปแล้วป้าละมาเสรียกอะไรอีพอกเกอร์ทูน่าสลัดแซนด์วิช แล้วป้าละบ่นทำเฮียเลยอายุก็จะเข้าโรงฌาปนกิจเต็มที่จะหุบหรือทีบแล้วพวกผมก็เทมัสตาร์ดใส่หน้าป้าแล้วก็เอาขวดเยี่ยวที่ผสมนมแพะและเลียงใส่หน้าป้าแล้วบอกว่า bitch you and your mom and your grandmom and your sister bitch you and your yogurt and your dog and your fish on your sashimi plate you are bitch off now พวกกูคือกวนสาวสาวฟอร์มาลีนทุกคนที่อยู่ในบาร์อาโคจรย่านสุขุมวิทชูมือ put your hands up มารวมกันกินเหล้าให้เมากันให้เต็มที่พวกเฮนจิโกสุดในย่านสุขุมวิทแล้วนะคะอีดอก พวกพี่เนี่ย22มหาวิทยาลัยไม่เคยเรียนแต่ขโมยเงินแม่เข้าบาร์ซื้อเหล้าแดกกันเป็นประจำแดกเหล้าก็อย่างเดียวไม่พอพวกพี่เนี่ยกินเสร็จจุดไฟเผาโรงเรียนและขับรถแว้นรอบเมืองเกษตรบางเขนจุฬาพารากอนพวกพี่เนี่ยตัวเที่ยวกลางคืนถึงโดนเชิญผู้ปกครองไปก็ไม่ได้สนเพราะพวกพี่จุดไฟเผาหน้าเผาตูด เผาหยีเผาลูกตาย่ามึงแล้วเอาไปปิ้งกินกันเป็นก้อนมัชเมลโล่ในโอริโอบิดออกครึ่งแล้วจุ่มนมกินแล้วก็เทนมละเลงหน้ายายบึงแล้วก็ถีบโต๊ะทิ้งพังพินาศชิบหายไปวอดกันไปหมด อย่าให้พวกกูต้องเดือดเพราะว่าเวลาที่พวกกูเดือดเลือดมันกำลัง speed ขึ้นบนใบหน้า ultimate รีบถ้าป้ายังไม่เสรียกเรื่องของผมระวังร่างซุปเปอร์ไซย่าพวกกูจะตามไปจมส้นตีนไว้ที่เบ้าลูกตาส่วนมึงไม่ได้แค่เสียสวะส่วนที่ต้องเฟี้ยงมันกับลงถังขยะเฟี้ยงมันกับลงถังขยะ อีแก่มึงมันหน้ามันไส้ไอเสิร์ตถุงยางระเบิดทุกๆครั้งที่มึงขยับไอเสิร์ตทำมาเป็นโชว์กลางอีเด็กน้อยอี fuck girl กลับบ้านไปดูแม่มึงเหอะ พวกกูคือกวนสาวสาวฟอร์มาลีนทุกๆคนที่อยู่ในบาร์อาโคจรย่านสุขุมวิทชูมือ put your hands up มารวมกันกินเหล้าให้เมากันให้เต็มที่พวกเฮนจิโกสุดในย่านสุขุมวิทแล้วนะคะอีดอกพวกพี่เนี่ย22มหาวิทยาลัยไม่เคยเรียนแต่ขโมยเงินแม่เข้าบาร์ซื้อเหล้าแดกกันเป็นประจำแดกเหล้าก็อย่างเดียวไม่พอพวกพี่เนี่ยกินเสร็จจุดไฟเผาโรงเรียนและขับรถแว้นรอบเมืองเกษตรบางเขนจุฬาพารากอนพวกพี่เนี่ยตัวเที่ยวกลางคืนถึงโดนเชิญผู้ปกครองไปก็ไม่ได้สนเพราะพวกพี่จุดไฟเผาหน้าเผาตูด เผาหยีเผาลูกตาย่ามึงแล้วเอาไปปิ้งกินกันเป็นก้อนมัชเมลโล่ในโอริโอบิดออกครึ่งแล้วจุ่มนมกินแล้วก็เทนมละเลงหน้ายายมึงแล้วก็ถีบโต๊ะทิ้งพังพินาศชิบหายไปวอดกันไปหมด มึงอย่ามาเป็นความจำดีเลยอีแก เปลี่ยวสามากเนี่ยโดนส้นตีน ถ้าโดนอย่าหาว่าไม่เตือนเพราะว่ากูเตือนแล้วแต่ป้าอยากลองของดีเองช่วยไม่ได้ EO woman raising hell with your mom forever. ในวันที่ฉันนั้นสับสนไปหมดในวันที่ต้องเจ็บปวดแต่ไม่มีใครสนใจไม่เคยจะ win this love or I'm loser เพราะเธอหลังและเดินจากไป A dagging heart slap เจ็บปวดและทรมานเหมือนจะเป็นจะตาย What it feels like shit ไม่ว่าจะทำสักแค่ไหนจะทำมันยังไงเธอเองก็เลือกจะจากไป Damn ในแต่มาคุยกับตัวเองโดดเดี่ยวในทางที่เลือกเอง เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้อ่อนแอให้เธอได้เห็น ทั้งที่ไม่ต้องการแต่ฉันต้องทำเช่นไร เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ดูแลเธอไม่ ได้ ก็ต้องปล่อยเธอจากฉันไป และไม่มีวันย้อนกลับมา I'm so I'm so weak อ่อนแอทุกครั้งที่มันได้ยินชื่อของเธอ มา weak ตอนที่รู้ว่าเธอไปมีใจและมีรักกับเขา คงเป็นเพราะฉันไม่ดีใช่ไหม หรือเพราะเธอมีเขามาก่อนอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะเหตุผลอะไร I'm a motherfucker sucker ที่ต้องเสียเธอไป ช่วยกลับมาตอบให้ฉันหน่อยได้ไหม ว่าสรุปแล้วมันเป็นเพราะอะไร เหตุใดที่ทำให้ต้องเธอเลือกเดินจากไป เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ร้องไห้ให้เธอได้เห็น ทั้งที่ไม่ต้องการ แต่ฉันต้องทำเช่นไร เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ที่ดูแลเธอไม่ได้ ก็ต้องปล่อยเธอจากฉันไป และไม่มีวันย้อนกลับมา อย่ามาถามอีกถามอีก ว่าเขาคนนั้นไปไหนละเบื่อจะพูดอีกพูดอีกพูดอีกอย่ามาย้ำอีกย้ำอีกย้ำอีก เบื่อจริงๆต้องพูดคำคำเดิม อย่าให้แม่ต้องเตือนอีกนะ เตือนอีกบ่นแล้วบ่นอีกสอบปลายภาควิชาคณิตศาสตร์เทอมนี้ ยายอาจารย์ก็ต้องโทรมาบอกว่าแกเข้าสอบสาย หนังสืออ่านบ้างไหมหรือเปิดแต่ Netflix เรื่องเดิมทำให้ปวดหัวไม่เคยเบื่อ สุดท้ายคือได้ทำ โว้โอโอที่บอกว่าทำได้ทำได้ก็หมายถึงมันได้ทำได้ทำได้ทำก็หมายถึงเธอคงสอบตกอีกได้ทำได้ทำก็คือสอบตกอีกรอบก็แค่ตอบออกไปว่าได้ทำ No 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 ที่แกบอกว่าทำได้หมายถึงว่าได้ทำ ที่แกบอกว่าทำได้คงแปลว่าสอบตกปีนี้มึงไม่ต้องมาขอเงินกูซื้อเกมไม่ต้องไปเที่ยวเกาหลีไม่ต้องเที่ยวอเมริกา ไปทำมินี่ไปช่วยป้ามึงขายก๋วยเตี๋ยวที่เยาวราชไปตอนแหลเรื่องคะแนนสอบ มึงเอาไงไอ้ลูกเหี้ยบอกกูมา bitch your dad เอาไงมึงพูดได้ยังพูดมาตรงๆดิ สรุปว่าใช่โอเคไม่ชอบที่จะมารอหาพ่อง ไม่รู้สักที ทำไมวะ ยายรู้นะเปิด Netflix ทั้งวันหนังสือหนังหาไม่อ่าน และอาจารย์ก็ต้องมาฟ้องว่าแกเข้าสอบสาย ที่บอกว่าทำได้ทำได้ความหมายคือได้ทำได้ทำได้ทำก็รู้ว่าคงไม่ชอบเราจริงได้ทำได้ทำรู้ว่าเธอนั้นคงไม่อิน ตอบออกไปว่าได้ทำ ที่แกบอกว่าได้ทำอย่าทำให้มันวุ่นวาย เรื่องเดิมๆยังเถียงกันไม่หายสุดท้ายคือมันไม่ได้ไม่ได้ โว้โอ้โอ้ที่แกบอกว่าได้ทำ ทำได้หมายถึงว่ามันได้ทำได้ทำได้ทำก็รู้ว่าคงสอบตกวิชาอีก และเธอก็คงไม่อิน ก็แค่ตอบไปว่าได้ทำได้ทำ ตอนนั้นเธอบอกว่าทำได้ก็ตอบออกไปว่าได้ทำ บางทีความถูกต้องไม่ใช่แค่เซนส์ บางทีความถูกต้องก็ต้องการถ้อยคำยืนยัน เธอเป็นธรรมแค่ในหัวใจฉันก็รู้ และเธอกลับให้ความเป็นธรรมกับเขามากกว่า เป็นใครก็ไม่โอเคทั้งนั้น ทุกๆคนล้วนต้องการให้มาตรฐานตัวเองเป็นหนึ่งทั้งนั้น เธอควรจะเลือกแค่มาตรฐานเดียว ตอบกูได้ไหมว่าหนึ่งหรือสอง หนึ่งสังคมสองมาตรฐาน คำตอบไหนที่สังคมไทยต้องการ ตอบว่าหนึ่งฉันก็จะอยู่ตอบว่าสองฉันก็จะไปให้ไกลก็แค่นั้น หนึ่งสังคมสองมาตรฐาน เธอถูกใจมาตรฐานไหนกรู หรือแม่ง หากปล่อยไว้ให้ค้างคาในใจอาจจะไม่มีสังคมที่ลูกหลานเราต้องการ วู้วู้วู้ เธอทำแบบนี้ใครจะมีความสุข ก็มีแต่ม็อบกระเรวราเทาเมืองสีทุกสี มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเลือกทั้งสองมาตรฐาน มันไม่ถูกต้องและไม่มีใครทำกัน หนึ่งสังคมสองมาตรฐาน คำตอบในที่สังคมไทยต้องการ ตอบว่าหนึ่งฉันก็จะอยู่ตอบว่าสองฉันก็จะไปให้ไกลก็แค่นั้น เย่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  หนึ่งสังคมสองมาตรฐาน มึงถูกใจมาตรฐานไหนไอสัตว์กูหรือแม่ง หากปล่อยไว้ให้ค้างในใจอาจจะไม่มีสังคมที่ลูกหลานเราต้องการ Yes, yeah, right this motherfucker. Right here, let's go. Who the picking are you? ป้าเป็นใครดูชไม่เคยคุยกันเลยสักคำป้ามาจากไหนหยกและเพื่อมาบอกผมคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ no ป้าไม่รู้จักกูพยายามมาพูด so ไอ้สนตีนอย่ามาทำเป็นปากดีไอ้สนตีน you just don't know me เจ๊งจริงไม่พูดต่อหน้ากูดิ ได้แต่มาด่าพอกูเลิกอีเคอรี่ครับเค้ก This is 100% real me talking straight to ya. This is the only message to ไอ้บูลด็อก มึงจำใส่กระบาลมึงนะไอ้หัวกรวย กูไม่มีอะไรใจมึงนอกจากคำว่ากรวย ไอ้หัวกรวย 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 เซกูนะแค่คนธรรมดาที่รักในเรื่องของดนตรี มันเป็นเซลล์ยินชื่อดอมันชม คอยกูได้เดินในทำเซกูนะ believe ป้าเป็นใครนะเนี่ยมันเซนกูเลยนะคือรีครับเค้ก Know me off my friend and know me ถ้ามึงดีกับกูร้อยกูก็ให้เขาร้อยกลับไปถ้ามึงดีกับกูไอ้สัตว์กูก็ดีกับมึงก็ไปถ้ามึงเอียกันมาเมื่อไรกูก็พร้อมจะเอียกับมึงเนี่ยไหมกูว่าเรื่องแค่นี้มึงควรจะเข้าใจให้มากกว่านี้ 'Cause you don't know, you don't know, you don't know, you don't know me.
Try to forget who I am. Dare to my who again. You don't know me. You don't know. ฉันพยายามจะพัฒนาตัวเองให้เป็นอย่างที่เธอต้องการ แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาจากคุณมีแต่ความน่าสะทุนถอย ฉันต้องทำยังไงกับสารพัดคำถามในหัวใจ พวกเขาไม่ได้ชอบมึงตั้งแต่ครั้งที่เจอหน้ากันแล้ว เธอทำทุกๆอย่างเพื่อบอกคนอื่นว่าเราเคยรักกัน หยุดตัวแลตัวเองเสียทีไหมไม่เคยชัดเจนพอเลยใช่ไหม หยุดได้หรือยัง หยุดได้หรือยัง หยุดตัวแลตัวเองเสียทีไหมไม่เคยชัดเจนพอเลยใช่ไหม หยุดได้หรือยัง หยุดได้หรือยัง หยุดความรักที่มีแต่คราบน้ำตาเสียที ฉันไม่ต้องการจะพบแบบคนนี้อีกแล้ว ฉันขอพูดคำว่า ด้วยรักและ bitch to your mom ที่มีให้กันวันนี้ กูพอกันทีกับคำพูดเหี้ยๆของแม่ มึงรวมไปถึงเศษสวะอนาถาที่มึงเรียกว่าเสน่ห์ พาแม่มึงไปลงนรกซะกูจะลงโทษนาง fuck you ไอ้เหี้ยไปลงนรกกันให้หมด ลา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 เย่เย่เย่ you know what ไปลงนรกกันให้หมด มึงบอกว่ามึงต้องการระยะห่างสักพักนึงแล้วกูก็ถอยออกมา เวลาที่กูเอาเรื่องจริงของแม่มึงไปพูดมึงกลับรับไม่ได้ ไปเล่าเรื่องให้ทุกๆคนฟังว่ากูคือผีเสื้อสมุทรและแม่มึงคือคนดี ตรงกันข้ามเลยไอ้สัสแม่มึงแหละผีเสื้อสมุทร กูพยายามจะไม่สนใจ หยุดได้หรือยัง หยุดความรักที่มีแต่คราบน้ำตาเสียที ฉันไม่ต้องการเจ็บช้ำมากกว่านี้อีกแล้ว ขอพูดเลยว่าด้วยรักและ bitch to your mom ที่มีกันวันนี้ กูพอกันทีกับคำพูดที่เหี้ยของแม่มึงรวมถึงเศษสวะอนาถาที่มึงเรียกว่าเสน่ห์พาแม่มึงไปลงนรกด้วย fuck you ไอ้เหี้ยไปลงนรกกันให้หมด ไม่ต้องกลับมาเจอกันอีก ยกเว้นหมาของมึง เย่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  you know what ไปลงนรกกันให้หมดไอ้เหี้ย Fuck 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 you La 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 motherfucker chico.
And your mom and your sister and your job and your broke ass car.